สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับน้องกุ้นครับสวัสดีค่ะพี่เคครับผมวันนี้ไลฟ์มอลชาแนลของเรานะครับผมก็ได้พบกับนางแบบอีกหนึ่งคนนะครับผมลุกแบบว่าออกละตินเลยนะครับผมเป็นนางแบบที่ถือโปรดักของเราก็คือเป็นตัวกาแฟลูทีนนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับน้องกุ้นสวัสดีค่ะครับผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมสนุกมากค่ะใช่ไหมสนุกจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นโดยปกติทุกวันเนี่ยเวลาทํางานเนี่ยครับผมรู้สึกเหนื่อยเพลต้องไหมก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเราออกไปทํางานเนาะมันก็จะใช้พลังงานเยอะครับผม ปกติแล้วดูแลไปยังไงบ้างคะก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะออกกำลังกายอ่าแล้วปกติน้องเ้าปุ้นเนี่ยรับงานนางแบบนานหรือยังเอ่ยก็สองสามปีแล้วนะคะครับผมใช่เดินสายนางแบบมาตลอดก็มีนางงามด้วยมีนางงามด้วยเหรอใช่ค่ะไปที่ไหนเอ่ยก็ผลงานล่าสุดนะคะท็อปสามสิบมิชลินวไทยแลนด์สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะมูทสามศูนย์นะคะถ้าใครยังจําได้อ๋อครับผมแล้วตันนี้มีผลงานอะไรบ้างคะก็ล่าสุดก็มาถ่ายกับโปรดัก กาแฟของทางพี่เคนั่นเองเป็นกาแฟลูกทูใช่ตัวบำรุงสายตาแบบที่พี่เคบอกเลยครับผมแล้วตัดสินใจเลือกตัวนี้เพราะว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าเลยจริงๆก็เหมาะนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่เคถามเนาะว่าไปร้านกาแฟไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทํารายงานอยู่แล้วต้องเข้าต้องเข้าร้านกาแฟแล้วก็ต้องดื่มด้วยเพราะว่าต้องใช้สมองใช้ร่างกายให้กับปี่กระเป๋าแต่ว่าถ้าเกิดได้กาแฟของพี่เคไปด้วยเนี่ย ่วยในเรื่องของสายตาก็จะดีมากเพราะว่าเราก็ทํางานกับหน้าจอด้วยท่านไหนที่ใช้ดวงตาบ่อยแล้วก็สัมผัสหน้าจอโทรศัพท์มือถือบ่อยๆเนี่ยครับผมกาแฟทางเลือกของเราเนี่ยกาแฟรูทีเนี่ยตอบโจทย์นะครับผมเป็นกาแฟที่บรรุงดวงตาแล้วก็คอนเฟิร์มโดยที่นางแบบดวงตาสวยมาก <c oughs> นะครับขอบคุณค่ะ <c oughs> ขอบคุณมากน่าร <c oughs> ักมากครับ <c oughs> ผมน้องข้าวปุ้นครับยังไงแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจน้องข้าวปุ้นนะครับอยากจะให้น้องข้าวปุ้นไปถือสินค้าหรือว่าเป็นนางแบบก็สามารถติดต่อได้ในไอจีนะครับผมไอจี O N k a O N K A O W ค่ะปุนข้าวค่ะสลรับชื่อเชิอท่านไหนสนใจกาแฟรูทีนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทของเรานะครับผมไลออนมอลหรือติดต่อทั้งช่องทางติดต่อก็คือว่า2ช่องทางของเราก็คือทาง a c e b o o k เป็น Lion Mall Thailand แล้วก็ไลอ a l l Channel ของเราหรือไลออนมอลออฟฟิเชีของเรานะครับผมติดต่อได้ทั้งหมดเลยทุกช่องทางนะครับผมยังไงขอบคุณน้องขอบคุณมากครับผมยินดีมากครับผมครับสวัสดีครับครับผมบ๊ายบาย